สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ นี่มีใครไปบ้างเอ็มอูนายขอเสียงหน่อยค่ะ อ่ะ นี่ใครเอ่ยโอ้โหชุดสีม่วงอุ้ย คอยนึกว่าในนางฟ้าตกสวรรค์ที่ไหนหรือว่านางอะไรก็ไม่ ดูดูดู
หวีอยู่ในนี้ ที่มัดผมก็อยู่ในนี้
ค่ะ เดี๋ยวนางจะมาแต่งตัวบนรถนะคะทุกคน
คิ้วก็ไม่ได้เขียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ย่านตกรถ
ดูดอกไม้ จะไปรำที่ไหน อันนี้ขำๆนะขำๆแอดชัยนะคะนี่ป้าดานะแฟมิลี่บ้านนานะคะ
อุ้ย
กำลังทักทายพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะคะ
อันนี้ก็เป็นเสื้ออีกเนาะ ผ้าผู้ใดก็
อันนี้ก็ไปร่วมบุญกับเรานะแฟมิลี่บ้านนาเสร็จแล้วก็จะเลยกลับหนองแสงเลย
มันตัวข่อยเนาะว่า มันไปเห็นในคลิปมันอยู่ไหนบอกว่า อ๋อไอ้หนูอยู่โรงพยาบาลพี่ไปยังโรงพยาบาลมาฝากท่าน
ฝากท่าน ไปเห็นแต่ในคลิป
มันได้ไปบีออกมัน
ขึ้นไป
มันเลยบอกว่าพาหลานไปฝาก
ก็เตรียมตัวเดินทางกันนะ FC นะครับรอ นะครับรอลุงแป๊บนึงก่อน
ลุงอยู่รถแล้ว
เอ้า มา
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคครับ
แอดใจบอกลุงรอลุงรอลุงยังลุงอยู่บนรถแล้วนะ
มองไปเห็นแต่ลุงพันเนาะ
อ่ะแอดลองไม่ได้นะคะขาไม่ค่อยดีค่ะ
เออ
ป้าดานะ
ไป
เอ้า
อ้าวป้าดาก็ไม่ได้ไปใช่ไหม
ป้าดาก็ไม่ไปป่ะ
โอ้นาเดียไม่ได้ไปนะ
ก็มีนะ
เราจะไปงานพระธาตุกัน ไปผูกพระธาตุ
พี่ชัยนั่งข้างพี่ นี่ก็ได้นะ
โอ้ไม่เป็นไร ผม
พี่มนต์อ่ะ
จ่าเอ็มเขาวางแผนว่าจะนอนยาว
โอ้โหนอนมาได้มองเงี้ยนะ
ไม่ละ
นอนมาได้มองเงี้ยมันเป็นเบาะผ้ากลาง
เหยียดได้
เหยียดได้
อันนี้ทางไม้ตัวจริง
เหยียดเข้าไปนั่งนี่ก็ได้แต่จะได้เหยียด
บุญแล้วได้บุญแล้ว
FC
โอเคนะครับ
ภาพบรรยากาศในรถนะคะก่อนเดินทาง
นะครับ ทองออมมือก็ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว ข่อยไม่ได้ตกใจแล้วเจ้าตกใจอย่างนี้
ที่จริงจะของไหม
ที่จริงข่อยต้องตกใจเจ้า
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์
นี่คือ
วันนี้เปิดตัวแอดมินช่องมนโอมคนใหม่นะคะ ลุงพันธ์หันหน้ามาหน่อยค่ะ นะก็เปิดตัวนะคะแอดมินช่องมนโอมนะคะนี่เราก็คุณพันธ์นะทำหน้าที่ เป็นแอดมินนะคะคนใหม่นะคะ แอดชัยบอกว่าโอ้แอดชัยหันมาหน่อยแอดชัยหันมาหน่อยค่ะโอ้ยขอเป็นตำแหน่งเปิดรถนะคะจ้ะ
เดี๋ยวกูไอ้มนปิดประตูไม่เป็น
เปิดไม่เป็นปิดไม่เป็นใช่ไหมคะโอ้ค่ะ
เปิดไม่เป็นปิดไม่เป็น เดี๋ยวฟาดตั้มยุ่งอีก
แอดรถแอดรถ
แอดรถจ่าเอ็มก็กะนอนคนเดียวนะพี่น้องด้านหลัง <laughs> จองพื้นที่
จองพื้นที่นอน
อย่าบอกแค่นั่งหลังก็มา
โอ้โหใส่สูทแล้วครับพี่น้องช่างใหญ่ใส่สูทแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่ร่อมบ่ไป
อายุเยอะแล้วเนี่ย90
ใส่สี
โอ้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะพี่น้องว้าวนี่ค่ะพอดีเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เขาเรียกว่า
ที่เป็นนางมาร
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ย
เมื่อกี้ยังไม่ได้แปลงร่างค่ะนะพอดีพกมาอยู่
มันไม่เหมือนนางมารเหมือนคนโกหัก
ก็เลยถือโอกาสแปลงร่างเลยนะคะพอดีแวะแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปแต่งหน้าและมัดผมนะคะทุกคนไป โอ้ FC มาหานะคะนายช่างใหญ่ นี่นะคะ ก็เพิ่นก็มาขออนุญาตถ่าย นะคะรูปนะคะกับช่างใหญ่นะคะโอ้วันนี้ช่างใหญ่หล่อมากเลย เท่เลยครับพี่น้อง โอ้โหนึกว่าดาราฮอลลีวูด ใส่แว่นตาดำด้วยวันนี้
กว่าจะออกเนาะ FC มานะครับผม
เพราะว่าแบบหมานี่
โอ้เท่มากดาราฮอลลีวูดเลยนะพี่น้อง
เออนี่ก็เอามาลูกเดียวมาเลย
มันก็ใหญ่เกิน
ว้าว
ไม่เป็นไรไม่นักมันเป็นไทเทเนียม ใช่ผมไม่ใช่
ใช่ขอ
ครับ
ไปห้องน้ำหน่อยน้ำผมกินน้ำไม่เย็น
ไอ้เก็บอันนี้ไว้ให้ผมนะ
ฮะ
มันลายโพด
นี่นะ FC มาถ่ายภาพ
ป๊อดสามขาพี่พันเจ้าเฮ็ดอีหยังนี่ ปวดโพของไอ้มนนี่
มาขอถ่ายภาพนะของเราซูมไกลเลยครับพี่น้อง
ไว้เบาะที่มีคนนั่ง
ฮะ
ของเราซูมเลย
ของลุงขาไหน
ตัวเป๊ะๆนะ
แล้วคอย
นี่บ่
เอาหวีว่างไว้ใส่แล้วคอยไม่ได้เอาหวีขึ้นมานั่งสิวันนี้ไงเทียน
ว้าว จ้าจ้า
ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้สมความตั้งใจปรารถนา
FC มาแต่เช้าเลยนะคะมา ดีนะที่ช่างใหญ่นะคะ ยังไม่ได้ เดินทางนะ เลยได้มาทันถ่ายภาพพอดี อันนี้ซูมจากรถนะฮะ FC
แขนยาวอยู่โน่นแล้วมันไปชันส้ม้
โอ ดูนะ วันนี้เท่มากนะใส่สูทนะพี่น้องใส่เสื้อวางปู่นะคะ แว่นตาโอ้โหเท่เลย
ส่งไปให้ครับ
วันนี้อาจจะ
20 26 2 วัน
เดินทางกันไม่เยอะนะคะวันนี้ YouTube นะคะ นะคะช่างใหญ่ก็ทักทาย FC นะที่เดินทางมา เราไม่รู้ว่า FC เดินทางมาจากที่ไหนกันนะคะ ก็วันนี้วันเสาร์ด้วยนะคะนี่ค่ะ FC เดินทางมาก็ต้องมีการนะคะ แบ่งนะคะยูทูบเบอร์นะอยู่พื้นที่ดูแลต้อนรับนะคะ เผื่อมีมาแก้บนนะคะ งานโรงงานรำ วันนี้ลุงช่างแจ้งนะคะคุณนายสวนผัก นะติดนะภารกิจนะคะนำ พา น้ำมนต์ไปหาคุณหมอนะคะก็เลยไม่ได้ไปนะซึ่งหมอนัดวันนี้นะคะ นายช่างก็เป็น ตัวแทน FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์นะมีใครไปบ้างคุณพานนะคะ จ่าเอ็มมูนายนะคะแอดชัย นะแอดแอนแล้วก็สาวมนนะคะ แล้วก็ Family บ้านนา Family บ้านนานะคะก็ร่วมเดินทางกับเราแล้วก็ กลับอุดรนะคะ ต้องอนุโมทนาบุญกับ FC ทั่วโลกด้วยนะคะในการลงรายชื่อผ้าห่มพระธาตุในครั้งนี้ปีที่2ปีนี้อาจจะไม่ได้เดินนะคะเพราะว่า แต่ละคนก็นะคะก็อายุเริ่มนะคะ พอฟื้นเองก็คงจะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ปีนี้อาจจะมีแค่การเขียนชื่อแค่นั้นเองนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับนายช่างกับคุณนายแปลงผักด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะช่องแอนแฟมิลี่หรือทุกช่องที่อยู่ที่นาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอุ้ยใครมาใครมา นี่นะคะแฟมิลี่บ้านนา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ